เรามาดูบรรยากาศที่พัทยากันนิดนึงครับพี่ถนอม เพราะวันนี้เนี่ยนอกจากมีการเลือกตั้งที่กรุงเทพแล้วนะครับยังมีการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาด้วยนะครับก็วันเดียวกันเลยครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือสม.ก็คือสมาชิกสภาเมืองพัทยานะครับก็วันนี้มีการเลือกตั้งที่นั่นผู้สื่อข่าว
ครับเชิญเลยครับบินครับ
NBT ของเราครับพี่ถนอมครับคุณสุนันทา บำรุงสวนนะครับวันนี้จะได้รายงานเข้ามานะครับสวัสดีครับคุณสุนันทา
สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
บรรยากาศเป็นไงบ้างตั้งแต่เปิดหีบครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
ค่ะ จุดที่ดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ที่โรงเรียนเมืองพัทยา 5 นะคะที่นี่ค่ะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 8 หน่วยเลือกตั้งด้วยกันนะคะมีผู้ที่มาใช้สิทธิ์ที่นี่ค่ะ 4,587 คนก็ค่อนข้างที่จำนวนอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจากการสังเกตการเรามาตั้งแต่ก่อนเปิดหีบ 8 นาฬิกานะคะความคึกคักเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าคึกคักกันตั้งแต่เช้าเพราะว่าจำนวนเจ้าหน้าที่ที่มาเตรียมความพร้อมของหน่วยนะคะก็คึกคักพอแล้วพอ
ครับ
ช่วงเวลาก่อนเปิดหีบเนี่ยประชาชนเขาก็จะมาตรวจสอบรายชื่อกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคึกคักทีนี้พอเปิดหีบปั๊บ 8 โมงเนี่ยประชาชนนะคะเขาก็จะเข้าไปใช้สิทธิ์กันทันทีเลยค่ะเพราะว่าช่วงตั้งแต่เช้านั้นไม่มีฝนนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไปทำภารกิจอะไรของพี่น้องประชาชนกันต่อไปแต่ทีนี้จากการเฝ้าดูที่หน้าหน่วยเนี่ยมันจะมีความสับสนกันอยู่เล็กน้อยนิดนึงเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะทั้งสองท่านคะหน่วยน่ะมันกระจายขยายออกไปทำให้หลายคนเนี่ยยังสับสนยังคงจำพื้นที่เดิมอยู่ก็ต้องมีการมาตรวจสอบรายชื่อว่าตรงหน่วยกับตัวเองที่จะเลือกได้หรือเปล่าแต่ก็โชคดีค่ะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่ประจำตรงหน้าหน่วยคอยตรวจสอบแล้วก็แนะนำว่าต้องไปจุดตรงนั้นจุดตรงนี้นะเพราะว่ามันขยายหน่วยไม่ให้เกิดความแออัดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ในส่วนของกกต.เองนะคะเท่าที่สังเกตดูเนี่ยเขาก็มีการเตรียมความพร้อมไปร่วมไปกับเมืองพัทยาอย่างดีอย่างสถานที่นะคะเขาก็จะมองไปถึงว่าอยู่ด้านในของตัวอาคารหรือว่าถ้ามันจำเป็นจะต้องไม่พอจริงๆก็จะกางเต็นท์เพราะว่าหน้านี้ค่ะมันเป็นหน้าฝนนะคะก็เลยจะต้องมีการเตรียมความพร้อมกันอย่างดี
ฮะ
ทีนี้จากการดูเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจุดของที่เนี่ยค่ะนอกจากประชาชนจะมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่เช้าแล้วก็มีจำนวนมากแล้วนะคะเราทันช่วง 8 โมงพอดีเลยค่ะก็จะมีทางด้านคุณกิติศักดิ์นินวัดโคชัยนะคะผู้ลงชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกนะคะเมืองพัทยาหมายเลข 3นั่นแหละค่ะก็มาใช้สิทธิ์ตั้งแต่เปิดหีบเลยเหมือนกันนะคะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะเพราะว่าจะได้เห็นถึงบรรยากาศทั้งตัวผู้สมัครเองแล้วก็ประชาชนมาใช้สิทธิ์พร้อมกันไม่หนำซ้ำค่ะว่าที่นายกที่ลงทั้ง
ครับ
4 ท่านนะคะ มาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ครึ่งวันเช้าจนหมดจบสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เราก็ได้บรรยากาศตรงนั้นมาด้วยทั้งสองท่านคะ
อืม ครับ
และจากการลงพื้นที่ตรวจสอบของทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะท่านก็ไปที่เมืองพัทยา 11 ค่ะมัธยมสาธิตพัทยานะคะ ท่านบอกว่าในการลงมาตรวจสอบครั้งนี้ท่านมั่นใจค่ะว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็บริสุทธิ์ยุติธรรมแต่ว่ามันจะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงคือผู้ที่จะได้รับบัตรนะคะในส่วนของชลบุรีเนี่ย ในส่วนของพัทยานะคะจะได้รับ2ใบคือบัตรสีฟ้าที่เลือก นายกนะคะแล้วก็สีส้มที่จะเลือกสม
นายกครับ สม
แต่ว่ามันจะมีเขย่งกันค่ะคุณถนอมคะ
ฮะ อืม
242 คนที่จะได้แค่บัตรสีฟ้าแค่ใบเดียวจะไม่ได้สีส้ม เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยยังไม่ครบ1ปีทำให้ทั้งสองสีเนี่ยค่ะมันจะไม่ได้เท่ากันโดยสิ้นเชิง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ก็จะต้องมีข้อสังเกตนิดนึง
แต่ตอนนี้ปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วไหมครับเป็นเรื่องบัตรเขย่งนะฮะ
คือด้วยประชาชนจำนวน242คนนะคะจำนวน เวลาที่เขามาอยู่ในพื้นที่ยังไม่ครบ1ปีอะค่ะ
ครับ
ก็เลยยังไม่สามารถที่จะไปเลือกตั้งในส่วนของสมาชิกได้ก็เลยเลือกได้แค่ในส่วนของนายกเท่านั้น
แล้วได้เฉพาะ นายกอย่างเดียวโอเค
ใช่ค่ะทีนี้
งั้นวันนี้ก็โดย
ค่ะ
ครับโดยภาพรวมวันนี้ก็คนออกไปใช้สิทธิ์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
มี ไม่มีปัญหาอะไรค่ะมีความสับสนเล็กน้อยแล้วก็ที่จอดรถแต่ว่าก็มีการพูดคุยสร้างความเข้าใจกันว่าถึงแม้ว่าภายในโรงเรียนเนี่ย
โอเค ได้
จอดรถได้น้อยแต่ว่าเราเตรียมสถานที่ด้านนอกไว้แต่ว่าเดินนิดนึงแต่ถ้าฝนตกเนี่ยก็รอแป๊บนึงเพราะตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วฝนเนี่ยจะหยุดหยุดตกตกก็ไม่ได้น่าจะเป็นอุปสรรคมากอะค่ะ
อืม โอเค ได้แล้วครับเอาละครับขอบคุณคุณสุนันทาบำรุงสวนนะครับที่รายงานบรรยากาศเข้ามานะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ